อ่ะอีกแล้ว โอ้ย เรื่องนี้พี่เพิ่งถามผมไปเอง เอ้ย โอ้ยเออ
อืมจำชื่อเรื่องไม่ได้จำชื่อไม่ได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนเกม
อ้าวแหลมพิศวาส
แหลมพิศวาส สวัสดีค่ะนุกค่ะ
สวัสดีค่ะบีบอลเลอร์ค่ะ
อันยอง
สวัสดีครับทุกคนไปตัดผมมา
อันนี้คือโชว์ทรงผมใหม่
โชว์ทรงผมใหม่
เดี๋ยวก่อนเสื้อเรามันลีลาอะไรขนาดนั้นขอดูใหม่สิ
เขาจะมีกิมมิคเหมือนเป็นหมวกอะค่ะ
เป็น hood อย่างนี้หรอดูเป็นเหมือนแบบอ๋อ
เป็น hood นานๆใส่ทีมันดูเยอะอะมันดูเวอร์
แต่เราก็เป็นคนเวอร์อยู่แล้วนะ
พี่แม็กกี้เวอร์กว่า
เอออันนี้ไม่เถียงอันนี้ไม่เถียงนี่ชอบหนุกลุคนี้
ทำไม
มีความเหมือนแบบพวกแบบนางเอกเกาหลีสบายๆอ่ะนึกออกปะ
ไอยู
สถาปนาตัวเองเลยใส่เสื้อแบบเป็นตัวหนังสือเกาหลีด้วย
ใช่
เป็นภาษาเกาหลีเขาบอกว่าอะไรเหรอเสื้อ
อืมอะไรนะ <laughs> ในวันที่คุณท้อก็ใส่เสื้อตัวนี้เหมือนได้กำลังใจ
อ่ะเป็นการให้กำลังใจ
ใช่ตัวเอง
안녕하세요 เจฟซามิดา
เออไม่เห็นหน้าเห็นตานานเดี๋ยวกลัวว่าแบบคนดูเขาจะคิดถึงอันนี้ไปทำอะไรมา
ทำแต่งานเลยครับ ผมรักงานครับ
ปกติเราเป็นคนชอบดูซีรีส์ป่ะ
เพิ่งจบไปเลย Queen Maker
เป็นยังไง
เป็นเรื่องการเมืองอะค่ะคือเป็นแบบเล่าถึงเกี่ยวกับการเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ยใช่
ว้ายเพิ่งดูเมื่อคืนดูก่อนนอนเรื่องฉันจะปั้นราชินีป่ะล่าสุดเออตอนนี้ดูได้ห้าตอนละชอบมากซีรีส์เกาหลี
ดูดูดูครับ
อ่าถ้ามีเรื่องไหนที่แบบอยากแนะนำบ้าง
ถ้าอย่างเช่นแบบกลับไปดูก็สตาร์ทอัพอะไรอย่างนี้ใช่
เคยเคย
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวบอกก่อนว่าเวลาเราเข้าแบบเว็บหรือแอปที่ดูหนังเราก็จะถ่ายดูเออเรื่องไหนน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
K-series K-drama อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เค เอ็กซ์ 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 อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นมันก็แอปอะไรวะแล้วเวลาที่เราดูซีรีส์เกาหลีเคยไหมเคยเห็นฉากอะไรที่เขาแบบกินอาหารกันป่ะแล้วแบบเห็นแล้วอยาก
พี่ขอพูดเลยนะมันเกิดขึ้นกับนุกบ่อยมาก
โอ้ยอยากกินมากเขาดูเขากินแล้วมันดูอร่อยอ่ะโอ้
แล้วเราชอบดูตอนกลางคืนด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้ไม่พลาดครับ
คือเวลาเห็นเขากินแล้วมันโคตรน่ากินเลยอ่ะเรารู้สึกว่าอยากจะไปเอามากินหน้าทีวีแล้วกินไปกับเขาด้วยเนาะมันได้บรรยากาศเนาะ
ใช่มันได้บรรยากาศ
เออเลิศเลยอ่ะวันนี้เรามีมาแนะนำนะจ๊ะ
หรอ
หลอมมากอยู่ดาวอังคารยังรู้เลยว่าปลอม
ทุกคนตอนนี้มันไม่อยากให้เป็นสคริปต์แล้วไงเอาปลอมให้รู้ว่าปลอมเลย
โอเคอันนี้เลยตรงหน้าของเราอันนี้คือ Powder Bibimen บะหมี่เย็นชื่อดังสุดฮิตจากเกาหลีจ้ะ
หอมมากพี่ใบ
หอมไหม
หอม
น่ากินเนาะอ่ะลองหมุนให้กล้องดูหน่อยดีนะอีสเวอร์เอออันนี้คือ
มากค่ะ
น่ากินป่ะ
น่ากิน
ให้เยอะป่ะนี่คือซองเดียวนะ
แล้วหนูชอบอะไรอย่างนี้มาก
ชอบแบบนี้เลย
ชอบแบบนี้เลย
เอากันเหมาะมากๆเลยอันนี้ก็คือเป็นรามยอนเส้นเหนียวนุ่มตามแบบฉบับของพาวโดจะกินร้อนหรือกินเย็นก็ได้แต่ว่าอากาศร้อนๆแบบนี้พี่แนะนำว่าให้กินแบบเย็นจะอร่อยชื่นใจเนาะ
อันนี้แบบเย็นเหรอ
อันนี้แบบเย็นจ้ะ
หนูอยากกินแล้วอ่ะ
ชิมได้เลย
ว้าย
ทานแล้วนะคะ
เส้นเป็นไง
เส้นนุ่มมากเลยครับ
จะกินร้อนหรือกินเย็นก็ได้แต่ว่าอากาศร้อนๆแบบนี้แนะนำว่ากินเย็นจะอร่อยชื่นใจมาก
ๆอร่อย
อร่อยไหม อร่อยใช่ไหมอ่ะ
ชูไหนชินะ เว้ยชิไหนชิโร่
มา เฮ้ย
น้องว่ารสชาติมันครบรสเดียว
มันดีใช่ไหม
มันดีมันรู้สึกถึงแบบเป็นแบบบะหมี่เกาหลีจริงๆอ่ะพี่อืมหอมมากแล้วก็น้ำซอสเขาดี
อืม อร่อยพี่
เป็นยังไง
เส้นคือดีมากเลยอะครับมันเหนียวและมันนุ่มอะครับคือแบบมีครบสองอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมาะกับแบบ feel ดูซีรีส์แล้วกินไปด้วยอ่ะพี่อร่อยแล้วก็มันมีรสชาติแบบเปรี้ยวหวานสลับกันนะพี่นัว
เพราะว่าซอสบีบิมที่มีรสชาติโดดเด่นแบบ สาม เอส คือ spicy sweet and sour
รสชาติแรกที่หนูได้รับคือหวาน
อืม
แล้วก็เป็นเผ็ดแล้วค่อยเปรี้ยวเปรี้ยวมาทีหลังเปรี้ยวมาทีหลังเลย
ก็คือเขามา สาม เอส เลย spicy sweet and sour ทั้งเผ็ดหวานเปรี้ยวกลมกล่อมมากๆตัวซอสมีส่วนผสมพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพาวโดนั่นคือน้ำแอปเปิลเข้มข้น เออก็คือรสซอสนี่แหละมันทำมาจากน้ำแอปเปิลเข้มข้นเราก็ได้รสเปรี้ยวหวานนำเราก็จะมีรสเผ็ดปลายๆใช่ไหม
หนูเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบไม่เผ็ดมากแบบนี้มากแล้วก็ไม่ร้อนด้วย
เย็นเย็น
เออมันอร่อยดีอ่ะ
วิธีทำง่ายๆเพียงต้มน้ำให้เดือดใส่เส้นลงไป สามถึงสี่ นาทีจนเส้นสุกเทน้ำร้อนออกและนำเส้นไปน็อกกับน้ำเย็นหรือน้ำแข็งคลุกเคล้าให้เส้นเริ่มเย็นเทน้ำและน้ำแข็งออกแล้วจึงใส่ซอสคลุกเคล้าให้เข้ากันกินกับเนื้อสัตว์ไข่ผักจะใส่อะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนี่อันนี้ก็คือเราเสิร์ฟให้กับไข่ต้มแล้วก็มีสาหร่ายโรยให้ด้วย
เพิ่มหมูสามชั้นนิดนึง
เด็ดเลยบ้า
เลยอ่ะ
พี่ชอบวิธีกินของบีมากเลยอ่ะมันดูอร่อยมากเลยอ่ะ อ่าก็คือถ้าติดใจนะสามารถหาซื้อได้ง่ายๆแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ใช่หรอ
ใช่
รสมาก
เอามาต้มไปกินไปดูซีรีส์ไปคือได้ feel เวอร์
ได้ feel คือมันจะเป็น feel อย่างนี้นะทุกคนแบบเราก็จะถืออย่างเงี้ยแล้วก็ดูดูเนาะ
เออ
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออขอท่าท่าหน่อย
ฮะ
เลิศเดี๋ยววันนี้เราใจดีก็คือทำ challenge ไปด้วยเราก็จะให้จานนี้กินไปด้วยได้เลย
เอาดี
ดีดีก็คือกินเลย
ๆเขาใจดีผิดปกติป่ะคะ
และแน่นอนว่า challenge ในวันนี้ต้องเกี่ยวข้องกับซีรีส์เกาหลี
โอ้ย พี่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปเดตด้วย
แต่มันมีคนเต็งมงเราไว้เลยนะ บอกว่าวิไอ้เจฟเนี่ยดูเยอะ
โอ้ใครอ่ะ
รอด
เพื่อนๆเขาออกไปเขาบอกเราว่าไงบ้างนะ
ตุกพี่แม็กตุกพี่แม็กอะไม่ต้องคาดหวัง
ไม่อยากเล่นแล้ว ขอกินอย่างเดียวแล้วแบบนั่งดูคนอื่นเล่นแล้วก็นั่งตบมือแล้วปะ
เราต้องทำงานด้วยเนาะนอกจากกินฟรีแล้วต้องทำงานด้วย
เริ่มเลย
อ่าเดี๋ยวไปฟังกติกาค่ะ โอเคจ้าแล้วสำหรับกติกาง่ายๆเลยก็คือเราจะมีภาพตัวละครเนาะจากซีรีส์เรื่องนั้นๆ ซึ่งเป็นซีรีส์เกาหลีทั้งหมดขึ้นให้บนจอ สิ่งที่เราทำก็คือทายชื่อซีรีส์เห็นปุ๊บทายชื่อซีรีส์จะเป็นชื่อไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ ถ้ามีคำตกหล่นไปนิดหน่อยแต่ว่าเราได้ใจความว่าคือชื่ออะไร อันนี้เราอนุโลมให้
เออ
อ่าแต่ละข้อมีจับเวลาเรายึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยนที่สำคัญก็คือคราวนี้เราใจดีสามารถเล่น challenge ไปด้วยแล้วก็กิน powder บิบิเมนไปด้วยได้นะจ๊ะเออ
โอ้ ยเลิศ เอาชื่อสักชื่อหนึ่งก็ได้นะอีแม่ <laughs> เอาสักชื่อหนึ่งก่อน
แป๊บนึง แป๊บนึง จำไม่ได้อ่ะพี่พาย
องค์ชายที่พี่ดูกันอะชื่ออะไร อืมคิงคิงแมน
คนละสัญชาติเลยสาว
ฮะพี่มันฮะพี่แนวนี้ผมไม่เคยดูเลยอะ
มั่วชื่อมาก่อนได้
อ่าบักจู
อย่าเพิ่งเปลี่ยนหนูไม่ให้เปลี่ยนแป๊บนึงนะนางซื้อเรื่องอะไรวะบัลลังก์อุ้ย
เรื่องอะไรอ่ะนี่ไงที่พี่ดูอะใต้ร่มราชินีไปก่อน
เรื่องนี้ชอบมากใต้ร่มราชินีค่ะ เรื่องนี้ชอบมากใต้ร่มราชินีค่ะอันนี้องค์ชายจำชื่อไม่ได้แต่ก็จำได้นะ
ทีมเราดูเยอะมากที่เป็นองค์ชายสิบสามป่ะ
ตัวเมนคือแม่เขาค่ะใต้ร่มราชินี ใต้ร่มราชินี
ใต้ร่มราชินี
อาจจะไม่ใช่สไตล์เราเพราะเราไม่ค่อยได้ดูแบบย้อนยุคเท่าไหร่ใต้ร่มราชินี
มึงทำตัวเองค่ะอีบีพูดไปเอง
อันนี้ใต้ร่มราชินี
ใต้ร่มราชินีถูกต้อง
ฮันฮันอะน้องว่านะอันเนี้ยฮัน
ใช่ไหมอันนี้เขาจะเป็นแบบองค์ชายนักรัก
นักรักที่ชอบไปหนีไปมีแฟน
เฮ้ยเรื่องอะไรอ่ะเมียหลวงตบเมียน้อยแรงเงาค่ะ
เฮ้ยอ่า เพิ่งดูไปเองเฮ้ยอ่า เพิ่งดูไปเองกอรี่ใช่หวะ
เสียดายเรื่องเมื่อกี้ The Glory อุ้ยเรื่องเมื่อกี้เรื่องอะไรอ่ะ
เอ่อกอรี่อันนี้ดูเฮ้ยเรื่องล่าสุดคือเรื่องนี้ฉันไม่จำเลยอันนี้กอรี่ดูดูดู
The Glory ค่ะอันนี้ก็ดูจบแล้ว dark dark นิดนึงนะแก้คงแก้แค้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ที่เขาพูดถึงกันอยู่เนาะ The Glory ถูกต้อง
Glory ค่ะ
Glory ถูกต้อง
The Glory นะคะ
ดังมากเนาะ
ดู
The Glory
แต่ว่าเดี๋ยวซีซั่นสองยังไม่ดู
อ่าอันนี้ The Glory ก็คือเข้มข้นมาก
เข้มข้นมาก
ที่ตอบมาว่า Glory ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า The Glory อันนี้ให้นะจ๊ะเอ
อนางเอกแบบตั้งแต่เด็กจนโตก็คือไม่มีใครอยู่ข้างนางเอกเลย
แบบหนังชีวิตหน่อยเออ
โตมาคือแบบใครทำกูแบบโดนแน่
เอาคืนหมดเออ
หนูเพิ่งเห็นตัวอย่างในเว็บหนังผีเลยอ่ะชื่อเรื่องว่าอะไรอ่ะพี่ไผ่
แปลกๆละ
อันนี้เพิ่งเห็นรีวิวเลยที่ชีจะเอานักเรียนอ่ะไปเป็นทหารล่าอะไรสักอย่างนึงอ่ะ
ฮะอันนี้คืออะไรอ่ะ Reply Reply
ความใกล้เคียงอยู่ไหนก่อน
อ๋อพี่นี่อะไรเหมือนหนังญี่ปุ่นเลยอะ Battle Royale ไปครับ
อ่า Soldier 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 and School
ออกเสียงแบบนี้ค่ะสาว
Soldier Soldier
เรื่องนี้ไม่เคยดูอ่ะทุกคนมัธยมซอมบี้ไป
เอ่มเรื่องอันนี้ละกันนักเรียนมานักรถไฟนักเรียนมานักรถไฟนักเรียนมอนะ
ชื่อว่า Duty After School เป็นเรื่องใหม่เหมือนกัน
กูเป็นเรื่องใหม่เหมือนกัน
มันอาจจะไม่ใช่สไตล์เราเพราะมันจะเป็นสไตล์แบบเอเลี่ยนนิดนึง
โอ้ เสียดายอ่ะ
เขาจะให้นักเรียนน่ะหลังเลิกเรียนน่ะไปฝึกทหารเพื่อไปสู้กับเอเลี่ยนก็คือถ้าเด็กไปฝึกเพื่อจะเป็นทหารไปต่อสู้กับเอเลี่ยนก็คือจะได้เกรด
ใช่อันนี้คือใหม่หรือเก่า
ใหม่ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ดูจบแล้วเหรอคะอันนี้
ไม่รู้ว่าจบหรือยังค่ะ
แต่เป็นกระแสอยู่
ใช่อันนี้คือ Duty After School เออ
นี่ไง
อะไรอ่ะ Penthouse Penthouse ไปเดี๋ยวเราจะพูดชื่อที่เรารู้จักออกมานะคะ
พี่ใบนี่ตัวละครตัวไหนอ่ะ
นางเอกเลยค่ะ
เอาหรอจากอา
โอ้ยเรื่องนี้เห็นอยู่พี่แต่แต่ยังไม่ได้ดูว่าผ่านผ่านผมยอมพี่
ผ่านไปก่อนใช่ไหมเออ
ฉันจะปั้นราชินีชื่อไทย
เพิ่งดูไปเลยค่ะเรื่องนี้ Queen Maker Queen Maker ค่ะอันนี้สนุกมาก เรื่อง
Queen Maker ถูกต้องอันนี้ได้ไป Queen Maker
หรอเกี่ยวกับอะไรการเมืองเหรอพี่
ก็คือเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับแบบกลยุทธ์วางแผนการเมืองแต่ว่าเข้มข้นมาก
อันนี้ก็แบบเพิ่งขึ้นชาร์ตไปเองครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันแต่เห็นเห็น
ก็คือติด top chart แล้วก็เป็นแบบซีรีส์แนะนำตอนนี้เลย
<laughs>
ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะที่เป็นอากาศสะพะอืมพระเอกหล่อใช่
อิน Interface Interface ไป
มีเรื่องอะไรอ่ะใครอ่ะพี่ใบ น้องว่าเนาะเออน้องเป็นแบบข้าม
อันนี้ไงผีเสื้อป่ะผีเสื้อผีเสื้อไป Nevertheless อันเนี้ย
สตาร์ทอัพแม่จะพลาดได้ยังไงหล่อซะขนาดนี้
เออ สตาร์ทอัพนะจ๊ะอ่าอันนี้ก็คือเขาจะมีสี่สองคู่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เอออ่ะคู่นี้เป็นไง
พระเอกคนคนแรกอ่ะก็คือเขียนจดหมายไปหาหลานหน่อยอะไรอย่างนี้และคนที่เขียนจดหมายอ่ะก็คือไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรก็เลยมาใช้ใช้ใช้ชื่อพระเอกคนนี้
อืม อ่าก็เลยเข้าใจผิดอะไรแบบนี้
ใช่แต่ว่าพระเอกคนนี้ก็คือกลับตกหลุมรักนางเอกคนนี้เหมือนกัน
อันเนี้ยเป็นอาจจะไม่ใช่สไตล์บีเท่าไหร่บีชอบแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยเข้มข้นหน่อยอันนี้คือเรื่องสตาร์ทอัพ
อืม อ๋อ
อ่า
เอาเหรอ
ใช่แล้วนางเอกที่เห็นอยู่นี้ก็คือนางเอกคนเดียวกับวากาบอลนั่นแหละแบซูจีเหมือนกัน
อ้าวเหรอเอาทรงนี้จำไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ
อืมก็จะเกี่ยวกับแบบทำธุรกิจวัยรุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นวัยทำงาน first jobber แบบนี้เขาบอกเป็นหนังที่ให้ inspiration ได้ดีกับสตาร์ทอัพเนาะ
อ๋อ
อันนี้เอ่ออีแทวอนไหม หรือเปล่าทรงผมอะทรงผมอะ
อุ้ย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 อันนี้ก็เคยดูที่เป็นผีอะนางชื่อเรื่องว่าอะไรวะบอดี้สี่สิบเก้า
อ่ะอีกแล้วโอ้ยเรื่องนี้พี่เพิ่งถามผมไปเอง เอ้ยโอ้ยเออ
ฮะ อันนี้เป็นหนังแบบแปลงร่างสืบสวนสอบสวนวอยวอย
อันนี้เรื่องอันนี้เอ่อ Forgotten Forgotten ไป Forgotten ที่มันเป็นแบบหักมุมอ่ะ
แต่ผู้ชายหน้าเหมือนไอ้นี่เลยนะแท็กยอน
แท็กยอนค่ะ
แท็กยอนจริงๆใช่ปะ
แท็กยอนอันนี้คือเรื่อง
แท็กยอนเล่นเรื่องอะไร
Blind อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับแบบคดีฆาตกรรมมีการแก้แค้น
อันเนี้ยเหมือนพี่เพิ่งเพิ่งถามผมไปเอง
ใช่เพราะรู้ว่าเราดูแล้วแบบพี่อยากดูก็เลยไปถามว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงรีวิวหน่อยอะไรอย่างงี้ตื่นเต้นระทึกขวัญเหมือนกันถ้าเกิดไปดูก็คือพี่ว่ามอสก็น่าจะชอบ
ใช่ครับ อืม
บลายหรอ
เออลองไปดู trailer ดูน่าสนใจ
เกมอ๋อหนูหนูเพิ่งเจอโจทย์เนี้ยไอ้ที่มันหนังแบบไอ้นั่นนะที่มีของอีกต่างประเทศหนึ่งด้วยปะอุ้ยพี่ไม่หนูลืมชื่อเรื่องอ่ะอันนี้แต่นี้หนูเคยดูนะอุ้ยพี่ไม่หนูลืมชื่อเรื่องอ่ะอันนี้แต่นี้หนูเคยดูนะ
อ่ะอันนี้นี่ไงเออเออ เวอร์ชันเกาหลีมันชื่อเรื่องอะไรอ่ะ
อืมจำชื่อเรื่องไม่ได้จำชื่อได้อย่าเพิ่งเปลี่ยนเกม เอ้ยทรชนคนบนโลกของเวอร์ชันเกาหลี
เอ่อ Money Heist เวอร์ชันเกาหลี เน่ พลาดได้ยังไง
Money Heist ไปก่อนไป Money Heist ไปก่อน
เอ่อ Money Heist ของเกาหลี Money Heist ของเกาหลี
Money Heist ถูกต้อง Money Heist ถูกต้อง
จำเขาได้
อันนี้เป็นเวอร์ชันเกาหลี ก็ตอบ Money Heist ก็ถูกค่ะ ถ้าเห็นหน้ากากอะไรเงี้ยคิดว่ารู้เลยเนาะ อันนี้มันก็เป็นเวอร์ชันที่เกาหลีเอามารีเมค
Money Heist สักอย่างหนึ่งป่ะ
Money Heist ถูกต้องแต่ว่าเราไม่ได้ตอบ
หนูก็รู้เยอะนะเกาหลีอะ
ใช่
แต่แอป
คือมันเป็นหนังรีเมคเนาะ มันเป็นของสเปนก่อน แล้วก็เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่เกาหลีเอามารีเมค
แดนซังกึม จังกึมหนึ่งทำไมมีแต่ยากๆเอาแบบว่าภาพง่ายๆให้หนูหน่อย
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห นี่หรือบางกอก
ที่มันมีหลายเรื่องที่ตีกันในหัว
อันนี้ที่เป็นคนใช้เหรอ คนใช้สายลับ
เออ
เออ คนใช้สายลับชื่อไทยไป
มันจะมีแนวนี้อยู่เรื่องหนึ่ง
The Maid สาวรับใช้
เลิศ
ไปค่ะ
อันนา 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 เคยอยากดูแต่ว่าเออมันหลายตอนไว้ก่อนละกัน
แบซูจิก็คือแอนนาถูกต้อง ส่วนเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ทางเราเท่าไหร่ ชื่อว่าแอนนา แบซูจีเล่นนะจ๊ะคนนี้ก็คือที่เคยอยู่มิสเอไงอยู่มิสเอเป็น maid แล้วเขาก็คือปลอมตัวเหมือนแบบสวมรอยไปเป็นเจ้านายเป็นสาวไฮโซอะไรแบบนี้เลยปลอมแปลงเอกสารเข้าไปสอนเข้าไปแบบเป็นอาจารย์มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะใช้ชีวิตเป็นแบบผู้หญิงไฮโซอะไรอย่างนี้เลย
อันนี้ก็เคยดูนางคนนี้นางเป็นนักบูที่อยู่ในคุกอะจำไม่ได้อะเนี่ย เป็นคนที่ไม่จำชื่อด้วย
อันนี้อ๋อฮันโซฮีฮันโซฮีเรื่องนี้ที่ชีเป็นแบบสายลับแบบไปฆ่านักฆ่าแก้แค้นอ่ะแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้สู้ยิบตา
สู้ยิบตา
อ่ะอันนี้ก็เพิ่งดูอ่า
ฉันเหมือนคน
ที่เด็กมาต่อสู้อะ
My Name อ่ะอันนี้ที่โซฮีเล่นเป็นลูกของคนที่ถูกฆ่าแล้วมาแก้แค้นแทนพ่อ My Name yes
My Name ใช่ปะผีเสื้อไอ้นางเอกผีเสื้อ My Name ไปก่อน
My Name
ถูกต้อง My
จำได้
My Name
My Name ถูกต้อง จะบูบูหน่อยฮันโซฮีเล่นเนาะอันนี้ชื่อเรื่อง My Name
เออ My Name
ใช่ออกเลยพี่รู้เลยถ้ามันรู้งี้
ส่วนเรื่องนี้อธิบายมาถูกหมดแต่ชื่อเรื่องไม่มา
เรื่องนี้ตอนที่เข้า Netflix แรกๆอะน้องอะจะดูแต่ว่าช่วงนั้นเหมือนแบบยุ่งๆอะไรไม่รู้ก็เลยไม่ได้ดูแต่คนก็บอกว่าสนุก
ไม่ค่อยเห็นฮันโซฮีเล่นบทแบบนี้เนาะ
ถ้าพูดถึงแบบ Nevertheless อะพลิกบทไปเลยอะ
ไม่ได้เป็นลุคนี้ไม่ได้เป็น
เรื่องนี้แบบบูล้างผ่านแล้วแบบว่านางเจ็บตัวจริงสงสารมากเลย
<laughs>
ฮะ อ่อมอันนี้ตามข้าวอันนี้ต้องเป็นเกี่ยวกับซอมบี้ไหมเป็นซอมบี้อันเอ่อออฟลาเดสไปเลย
อีสัตว์ประหลาดที่มาอยู่ใต้ดินไงชื่อเรื่องอะไรอ่ะใต้ดินไงชื่อเรื่องอะไรอ่ะอุ้ยดูหลายเรื่องมากเอ่อซอมบี้
เอ่อ Sweet Home Sweet Home อันนี้ Sweet Home ดูอยู่เป็นปีศาจ
Sweet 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 Home อ่ะท่าเนี้ยพอรู้อยู่
หัวอันนี้ก็หนักเลยนี่ก็เพิ่งดูไปพี่มันเพิ่งดูไปมาทั้งนั้นเลยอะ Sweet Home ใช่วะ
อันนี้จะเป็นแบบว่าหนีเอาตัวรอด feel หนีเอาตัวรอดมีแบบเอเลี่ยนมาบุกโลกแล้วก็จะอยู่ในอพาร์ตเมนต์
เสียดาย
เราดู
ดูดูเหมือนกัน
ซึ่งเรื่องนี้คือ Sweet Home ถูกต้อง ก็คือถ้ามาสายแบบระทึกขวัญ horror นี่ก็คือเข้าทาง อี แม็ก ค่ะ
สุด
ๆเรื่องนี้ก็เพิ่งดูไปครับสนุกมากจะซอมบี้ก็ไม่เชิงจะปีศาจก็ไม่ใช่
คือมันเหมือนจะไม่มีเอเลี่ยนที่มันแบบว่ามาจากไหนไม่รู้นะคะแล้วก็มันจะมาเข้าตัวคนพระเอกก็เป็นกันพอเข้าเสร็จก็จะเป็นแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็ฆ่าคนในอพาร์ตเมนต์นี่แหละ
พี่ ยากมาก Hometown Cha-Cha อาจจะใช่เป็นแบบอีกมิติหนึ่ง
เอาตรงปะมืดแปดด้านละอันนี้เรื่องอะไรก่อน Mini Face มีมีเรื่องนี้ปะ Mini Face ที่อยู่บนเครื่องบินอะ
อันนั้นมันของเมกาค่ะ
อะไรที่ที่มันเป็นอันนี้ปะคนคนนี้ที่เล่นเรื่องที่มันเป็นแบบไปเก็บศพอะใช่ไหมไม่ทันอะ
นี่ก็เพิ่งดูไปโอ้โหนี่ก็เพิ่งดูไปโอ้โหนี่มันแท็กซี่อะ Taxi Driver Driver Taxi Taxi Driver
Taxi Driver โทนสีไม่ดูไม่ได้ดูจากอะไรนะจำโทนสีได้อะ
ถูกต้อง
โอ้ยถูกหลายข้อเลยเหรออุ้ยเลิศอะ ไม่ขาวดำเหรออุ้ยเลิศจังเลย
Taxi Driver ถูกต้องอันนี้สนุกสนานมากก็คือเป็นการตามแก้แค้นให้กับผู้โดยสารเนาะ
อ๋อคืออันนี้เหรอ
โชเฟอร์คิมโดกีอันนี้ค่ะ
อันนี้ไม่เคยดู
อันนี้แนะนำอันนี้อันนี้ดีพี่ว่าบีชอบแนะนำว่าให้ไปดูสนุกมากมีสองซีซั่นแล้วก็คือ Taxi Driver
อ๋อ Taxi Driver โอเค
อันนี้มันซอมบี้นี่อะไรวะ
ชื่อชื่อเรื่องอะไร
มันซอมบี้อ่ะ School Zombie
High School กูรู้มึงตายเออถ้ากูรู้มึงตาย
เลิศเลิศ
แหลมพิศวาส
แหลมพิศวาส
โรงเรียนมัธยมซอมบี้ใช่อันเนี้ยเมนหนูค่ะหนูพูดเลยคนนี้เมนหนู
อ่ะอันนี้แหละอ๋ออาปาดาเดใช่อันนี้ดูหัวหน้าห้องน่ารักมากรอดูภาคสองเลย
All of Us Are Dead หรือว่ามัธยมซอมบี้นะจ๊ะ
อาเดส อืมหัวหน้าห้องน่ารักที่สุด
เอออ่ะไปติดตามเอาใจช่วยต่อไป
อืม มันจะมีซีซั่นสอง
อืม
โรงเรียนมัธยมซอมบี้ค่ะถูกไปอีกหนึ่งร้อย
พอเราดูใช่ป่ะเออ
ใช่
All of Us Are Dead หรือมัธยมซอมบี
เออ เออพ้ลาดได้ไงวะข้อหนังซอมบี้แบบเรา
เอ้ย
เออ All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ หรือ All of Us Are Dead
เพิ่งพูดใช่
ก็จะเป็นเรื่องแบบเด็กมัธยมที่มันแบบเกิดแบบอยู่ในโรงเรียนแล้วมันมีเหตุการณ์ซอมบี้เนาะหนีเอาตัวรอดอะไรเงี้ยถ้าใครชอบแนวนั้นก็ไปจัดมา
อืม
ยุนอาเล่นยุนอาเล่นเรื่องนี้ ดูไปตอนเดียว ดูไปตอนเดียว
เออโอ้ยไอ้หน้าหล่อ
เออ
จบขอมั่วเลยจบเพราะไม่รู้
อ่าเรื่องคนคุกเหรออ่า Prison Break
ซีซั่นไหนเหรอคะ
เวอร์ชันเกาหลีค่ะ
เป็นทนายความที่โดนใส่ร้ายแป๊บนึงชื่อเรื่องอะไรวะ ดูไปตอนเดียวอะ
มัน
อันนี้เดี๋ยวนะ Big Mouth ใช่ไหมมันชื่อเรื่อง Big Mouth ปะ
นี่ก็นี่ก็นี่ก็ Big Mouth ใช่
ทนายเขาเป็นทนายแต่งงานกับยุนอานะแล้วเขาก็โดนใส่ร้ายว่าเขาเป็นอะไรสักอย่าง
เขาเป็น
ไม่รู้เขา
Big Mouth
ใช่ ใช่
หรอ
อืมสืบสวนสอบสวนมีการแบบว่าความเข้าใจผิดใกล้แก้แค้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการปั่นปั่นกันในคุกอยู่
อ่าฮะ Big Mouth เพราะว่าดู
ถูกต้องอ่ะ
สนุกมาก
เป็นไง
คือมันจะเป็นเกี่ยวกับการแก้แค้นนี่แหละ
มึงชอบแหละอะไรแก้แค้นเนี่ยชอบ่
ใช
ในเรื่องก็คือพระเอกโดนแบบจับแพะอะไรเงี้ยใช่แล้วพระเอกก็คือต้องหาทางแก้แค้นตามหลัง
อืมอืม เออ
อันเนี้ยแหละที่เป็นอันเนี้ยเรื่องที่พี่ใบเอามาหลอกตอนนั้นน่ะ
โอ้โหอะไรวะที่เป็นอัยการอะที่เกี่ยวกับกฎหมายอะอันนี้ก็เพิ่งดูไปอัยการคิม
อันนี้ใช่เรื่องที่เป็นแบบว่าทนายความออทิสติกไหมคะโอ๊ย
หมดเวลา
ไม่ได้ดูไงเรื่องนี้
ทนายสาวทนายสาวรับสักอย่าง something
โอเค
เอ่ออันนี้ extraordinary Woo อะไรสักอย่างคิดว่าใช่นะ
อุ้ยเป็นทนาย อุ้ยเป็นทนาย อูยองอูอูอันนี้เคยมาในโจทย์ด้วยนะอูยองอูทนายอัจฉริยะ
เฮ้ยแม็กกี้ไม่ธรรมดา
จริงเหรอ
เราไม่ตุบ แล้วบอกเลยว่าแทบจะมีสิทธิ์ลุ้นมง
พี่มาเล่นเกมจ้ะ
Extraordinary Attorney Woo อันนี้ถือว่าให้นะจ๊ะ
ได้ไหม ขอบคุณค่ะขอบค่ะ
อ่าเป็นททนายความซึ่งเขาก็จะแบบมีความผิดปกติเนาะเป็นออทิสติก
อ่า
Extraordinary Attorney Woo หรือว่าทนายอัจฉริยะอูยองอูให้นะจ๊ะ
อ้าว
หรือว่าทนายอูยองอูนะจ๊ะใช
อูยองอูน
่
ทนายความออทิสติกค่ะ
ใช่ก็คือทนายอูยองอูนะ หรือชื่อเรื่องภาษาอังกฤษเต็มๆ ก็คือ Extraordinary Attorney Woo เดี๋ยวก่อนกูงงมากเลยว่าเจมมึงเอาเวลาที่ไหนไปดูมัวเรื่องนี้ก็ดูเรื่องนี้ผมก็ดูเรื่องนี้ผมก็ดูมึงเอาเวลาที่ไหนนอนวะเนี่ยอันนี้ไปทำอะไรมา
ทำแต่งานเลยครับ ผมรักงานครับก็แบบยันเช้าเลยพี่
<laughs> ยันเช้าไปเลย โอเค ถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างกับ challenge นี้
ดีดีพี่เพราะว่าแบบเอาจริงๆนะเวลาเล่นอะไรแล้วแบบ joy ดูปะเล่นแบบไม่ต้องคาดอะไรอย่างเงี้ยเออไปเลยเอาข้อไหนมา ไป
ไม่น่าเชื่อว่าเสื้อตัวนี้อาจจะนำโชคให้เขาจริงๆ
เคยเห็นมงรวมปะจริงๆนะถ้าได้มันนี่ไฮอีกเรื่องหนึ่งนะ
เฮ้ยแม็กกี้ถ้าได้
มง
Money Heist นี่คือออกไปคือแบบไปหยามน้ำหน้าเขาได้หมดเลยอ่ะเออ
เออ
เราดูหลายเรื่องนะก็อย่างที่เคยบอกแต่ก่อนว่าหนูเป็นคนที่ชอบดูหนังแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสังเกตชื่อชื่อชื่อเรื่องมันอ่ะเออใช่แต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุก
เราก็เป็นคนดูซีรีส์เกาหลีเยอะอยู่นะ
ดูเยอะอย่างเงี้ยพี่ใบคือถ้าสมมติว่าเรื่องไหนที่น้องดูจนจบอะน้องจะจำชื่อเรื่องได้เพราะว่าน้องจะชอบเอาไปเล่าต่อแต่ว่าถ้าเรื่องไหนที่แบบคิดจะดูแต่ยังไม่ได้ดูหรือรู้จักแค่ชื่อแล้วยังไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่านึกชื่อไม่ออก
อืม เออ ถามความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างที่ได้กิน Powder บิบิมเมน
ขอบคุณมากค่ะสำหรับอาหารมื้อนี้ เพราะว่ามันเพลิดเพลินมากเลย
อันนี้อร่อยอร่อยแล้วก็หนูเพิ่งรู้ว่ามันกินเยเพิ่งรู้ว่าของเกาหลีก็มีแบบเย็นเหมือนกันเออถือว่าเปิดโลกอืม
อืม เออมันเป็นบะหมี่ เป็นบะหมี่คือจะกินร้อนหรือว่าเย็นก็ได้เนาะ
อร่อยมากรู้สึกว่ากินตอนที่เรารู้สึกผิดหวังมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งใช
<laughs> กินกินก่อนเล่นก็อร่อยอีกแบบ
่ อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
สนุกมากครับ แล้วก็แบบตีได้กินแบบอาหารอร่อยๆไปด้วยก็ฟินสุดๆเลยครับ
อ่า คือพาวโดบิบิเมนกินต่อได้เลยนะจ๊ะอ่าพาวโดบิบิเมนบะหมี่เย็นชื่อดังสุดฮิตจากเกาหลีเป็นรามยอนเส้นเหนียวนุ่มตามแบบฉบับของพาวโดนะจะกินร้อนหรือเย็นก็ได้แต่ที่เรากินอยู่ตอนนี้ก็คือเย็น
ได้ครับ
เย็นอร่อย
แบบเย็นเนาะอากาศมันร้อนๆอย่างนี้กินแบบเย็นๆมันจะชื่นใจเนาะด้วยซอส
งั้นเอาพี่กินแบบเย็น
ด้วยซอสบีบิมที่มีรสชาติโดดเด่นแบบ สาม เอส คือ Spicy Sweet และ Sour ทั้งเผ็ดหวานเปรี้ยวกลมกล่อมมากๆ ตัวซอสก็มีส่วนผสมพิเศษที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพาวโดนั่นคือน้ำแอปเปิลเข้มข้นที่ทำให้เราได้รสทั้งเปรี้ยวและหวานแบบลงตัว
อืมมันรอด
มันเพลินนะ อันนี้แนะนำจริง
หายไปแล้วครึ่งนึงอ่ะ
เฮ้ยทุกคนซองนี่ที่เห็นน่ะในจานคือซองเดียวนะ
อืม
มันเยอะเขาให้เยอะมากอิ่มคุ้มมาก สามารถหาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะจ๊ะ
เย้ ไปซื้อกันทุกคนเพราะน้องจะไปซื้อติดห้องไว้
เออ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของตู้ซ่อนหมีด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ฝากไปดู TikTok กันเยอะๆ จะได้แบบว่าเห็น challenge ใหม่ๆของพวกเรา แล้วก็เห็นความสนุกสนานแตกต่างของพวกเราด้วยนะคะ
จะบอกว่าพูดถึงหนังขอพูดได้ไหมเมื่อคืนนี้ฝันถึงจอห์นวิกแล้วหนูอะโดนไล่แล้วฝันเลอะเทอะมากมีพีพีบิวกินด้วยในฝันน่ะพีพีบิวกินแบบเธอหนีไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไปถามคนนึงบอกว่ามันมีที่แบบที่ปลอดภัยที่สุดแต่ต้องมีกุญแจอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตรงไปตรงเลขนี้สิเราย้ำแบบเลขนี้นะเลขนี้นะหนูก็สะดุ้งบึ้ม
อุ้ย
ถ้ากูถูกสองล้านขึ้นมาเนี่ย กูแบบดีใจแน่เลยจะซื้อลอตเตอรี่
มีราเมงลำยอง
อ่าโอเค
มีลำยองได้เหรอ
ไม่รู้มาก่อนเลย
ตื่นเต้นตุ๊บตุ๊บ
<laughs>
พูดนะรักแค่รักตัวรักแน่นะอันน่าดูคืออยากกอดพูดได้ก็กาปะ ลองลองอันน่าดูกอดกอดรักรักนะมาบอกฉันนะรักแน่เราไม่ยอมไม่รักกันนะนะอันน่าดูจะให้กอดไม่ยอมอะไรเลยแค่บอกบอกฉันจะเอาใจทั้งใจ ยกให้เธอ